สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีตั้งเวลาปลดล็อกหน้าจอมือถือนั่นเองนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store เลย แล้วพิมพ์คำว่า Lock My Phone LOCK เว้นวรรค MY เว้นวรรค PHONE นะครับ แล้วก็ค้นหาเลยครับ ตัวแอปจะอยู่ด้านบนนะครับนะฮะเป็นแตะไปเลยนะครับผม นี่ครับจะเป็นรูปบ้านนะครับ วงกลมสีแดงนั่นเองนะครับ ติดตั้งเลย ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดใช้งานครับ ตอบ Accept ตอบ Yes แล้วแตะคำว่าทำงานด้านล่างครับ อยู่ขวาสุดด้านล่าง ตอบโอเคแวร์ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นแตะเครื่องหมายบวกด้านล่างครับนะวงกลมสีแดง แล้วแตะคำว่า one time นะครับนะฮะตัวเล็กนะ one time หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็เลือกเวลาในการปลดล็อกหน้าจอนะครับนะตรงนี้เป็นหน่วยเป็น ชั่วโมง ตรงนี้หน่วยเป็นนาที ผมจะยกตัวอย่างนะครับ แค่1นาทีนะครับ แตะเข้าที่เลข1เนี่ยครับ 00.01 ก็คือ 0 ชั่วโมง1นาทีนั่นเอง หลังจากนั้นตอบตกลงครับด้านล่าง อนุญาตครับ ต่อไปนะครับ นี่ฮะ on 1 minute นะครับ แล้วก็เปิดใช้ หลังจากที่เราเลื่อนนะครับผมหน้าจอเราจะทำการปิดหน้าจอทันที ไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานได้ภายใน1นาทีนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานเลยครับ ในส่วนนี้ตอบ yes ครับ ในส่วนนี้ผมไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานได้นะครับ เนื่องจากว่าทางแอป ให้สิทธิ์ใช้งานฟรีได้1ครั้ง ผมก็ใช้ไปแล้ว1ครั้งนะครับ ก็อย่างที่ผมบอก ถ้าคุณผู้ชมเปิดใช้ปุ๊บเนี่ยหน้าจอจะดับนะครับ เราไม่สามารถที่จะปลดล็อกหน้าจอได้ภายใน1นาทีนั่นเองพอหลังจาก1นาทีแล้วนะครับเราสามารถที่จะ เปิดปลดล็อกได้ตามปกตินะครับ และนี่ก็คือนะครับวิธีการตั้งเวลาในการปลดล็อกหน้าจอโดยอัตโนมัตินั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ